หมอยงห่วงเด็กติดเชื้อโควิดกระจายเชื้อได้ดีมากหากติดคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องในบ้านติดด้วยวันที่ 10 มกราคมศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าโควิด -19 เด็กจะเป็นผู้กระจายเชื้อได้มากเด็กติดเชื้อโควิด -19 อาการจะน้อยมากหรือไม่มีอาการเป็นส่วนใหญ่อันตรายถึงชีวิตยิ่งน้อยมากๆการศึกษาในอเมริกาในช่วงที่มีการระบาดสูงมากของโอมิครอนเด็กเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นก็จริงเพราะมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากและเด็กจำนวนหนึ่งที่เข้ารับการรักษาด้วยสาเหตุอื่นแต่ตรวจพบเชื้อโควิดก็มากขึ้นปัญหาสำคัญของการติดเชื้อในเด็กที่มีอาการน้อยแต่เด็กจะเป็นผู้กระจายเชื้อหรือแพร่เชื้อได้ดีมากเด็กป่วยไม่สามารถแยกตัวเองออกไปได้พ่อแม่ผู้ปกครองจะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดและเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ติดโรคผมมีคนไข้เด็กที่ติดจากสถานเลี้ยงเด็กเมื่อตรวจพบแม่ยอมติดเชื้อด้วยเพราะต้องดูแลรักษาลูกรวมถึงบุคคลในบ้านเมื่อเด็กคนหนึ่งเป็นพี่น้องที่วิ่งเล่นด้วยกันก็จะติดอย่างแน่นอนในอดีตที่ผ่านมาเชื้อส่วนใหญ่ในผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สามารถแยกตัวออกมาได้ป้องกันไม่ให้ติดเด็กแต่เมื่อมีการระบาดอย่างมากโดยเฉพาะโอมิครอนการติดเชื้อจะลงมาสู่เด็กอย่างแน่นอนเด็กภาระความรุนแรงโรคน้อยมากแต่จะเป็นผู้กระจายโรคไปสู่คนในบ้านเด็กเล็กจะกระจายไปสู่ผู้ดูแลด้วยการสัมผัสใกล้ชิดกอดจูบเล่นด้วยกันระหว่างเด็กเด็กจำเป็นต้องไปโรงเรียนในอนาคตเราคงหนีไม่พ้นการติดในโรงเรียนซึ่งเหมือนเป็นแบบโรคหวัดทั่วไปโดยเฉพาะในเด็กเล็กเด็กโตหรือวัยรุ่นจะมีสภาพสังคมการเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดการระบาดในวงกว้างได้มากกว่าเด็กเล็กถึงแม้ความรุนแรงของโรคในเด็กจะน้อยมากเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่ความสำคัญในการแพร่กระจายโรคมีมากกว่าวัคซีนที่ใช้ในเด็กที่ต้องการจะต้องมีความปลอดภัยต้องมาก่อนและจะต้องมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการติดเชื้อมากกว่าลดความรุนแรงของโรคเพราะถ้าให้วัคซีนแล้วเด็กยังสามารถติดเชื้อโดยไม่มีอาการจะไม่เกิดประโยชน์ในการลดการแพร่กระจายโรคได้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเด็กมีปัญหาเรื่องการเรียนที่ต้องเรียนทางไกลทำให้ประสิทธิภาพการเรียนของเด็กลดลงอย่างมากผ่านมา2ปีแล้วในอนาคตเด็กต้องไปโรงเรียนอย่างแน่นอนโรคโควิดโอมิครอนมีแนวโน้มความรุนแรงโรคลดลงก็น่าจะเป็นโคโรนาไวรัสอีกตัวหนึ่งจากที่เคยมีอยู่แล้ว4ตัวที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ผู้ใหญ่ทุกคนจะต้องมีภูมิต้านทานไม่ว่าจะเป็นการได้รับวัคซีนหรือการติดเชื้อและชีวิตของเด็กก็จะต้องกลับเข้าสู่สภาพเดิมโดยเฉพาะชีวิตในโรงเรียนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ